เอานี่ไงแม่ดึงแล้วนะแม่ดึงแล้วนะ นี่ไงแม่หาพ่อจ๋าแล้วแม่ดึงดึงดึง แม่สันดึงดึงแล้วไหนยืนชิยืนเหมือนตะกี้โอ้เก่งเก่งเก่งเอาอันนี้ไม่ได้ลูกโอ้ เก่งจังเลย เราไม่มีซื้อไม่มีตังค์ซื้อที่ เอาไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ใช่ของเด็กลูก โอ้โห โอ้โหเนี่ยยืนยืนโอ้ยืนแล้วเหรอคะแต่เราไม่มีตังค์ซื้อที่เกาะ <laughs> ดูนิดจริงนะโอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ ไม่ให้แม่จับเหรอว้าว เข้าใจ อ่ะยืนเร็ว จ้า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  จะเอาอันนี้ วิ่งไงไง <laughs> เกือบแล้วบอก เหนื่อยไหมลูก ฮะ เหนื่อยไหมคะ คุกเข่าอันนี้คุกเข่านะครับท่านผู้ชม <laughs>
หอบเลยอะ
เนี่ยยืนจริงๆอ่ะเก่งจริงเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาดูที่หลังปิดก่อน